เอวบางยิ่งกว่ากระดาษ A4 เปิด8ดาราสาวเอวบาง จนเคยมีประเด็นดราม่าว่าผอมเกินไปหรือไม่ เอวบางร่างเล็กจริงอะไรจริง จะมีใครบ้างไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ 8 พีคภัทรศยา นางเอกสาวเอวบางร่างเล็กที่ตั้งแต่เข้าวงการบันเทิงมานั้นหุ่นเธอก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แม้จะมีหลายๆคนบอกว่าเธอดูผอมเกินไปหรือเปล่า อาจจะเป็นโรคคลั่งผอมก็เป็นได้ แต่สาวพีคก็ปฏิเสธว่าไม่ได้คลั่งผอมแต่อย่างใด แต่เพียงเธอนั้นเป็นคนตัวเล็กมาตั้งแต่เกิด เคยหนักมากสุดในชีวิตคือ 46 กิโลกรัม แต่ตอนนี้อยู่ที่ 42-43 กิโลกรัม โดยเจ้าตัวบอกว่าจะพยายามไม่ให้เกินนี้ แต่เห็นแบบนี้ก็ขยันออกกำลังกายเพื่อสุขภาพของตัวเอง เป็นสาวที่ครอบครองความเอวเอสตลอดกาลเลยจริงๆอันดับที่ 7 โฟร์ ศกลรัตน์นักร้องนักแสดงสาวไอดอลยุคบุกเบิกที่ในช่วงหนึ่งเธอเคยเป็นกระแสทำเอาแฟนๆห่วงกันหนักมากว่าผอมเกินไปหรือเปล่า ซึ่งเธอก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง ทั้งยังเผยอีกด้วยว่าก่อนหน้านี้กักตัวกินเยอะน้ำหนักเลยอยู่ที่เกือบ 45 กิโลกรัม แต่หลังจากนั้นก็เริ่มออกกำลังกายน้ำหนักจึงกลับมาอยู่ที่ 39 แม้น้ำหนักจะน้อยขนาดนี้แต่เธอก็แข็งแรงสุขภาพดี แถมยังดูหุ่นสวยแต่งตัวแบบไหนก็เข้ากับเธอมากเลยทีเดียว อันดับที่ 6 เต้ยจรินพร สาวไซส์มินิที่น่ารักจริงอะไรจริง เป็นไอดอลยุคบุกเบิกอีกคน ซึ่งช่วงนี้จะเห็นได้ว่าเธอมักจะมาอัปเดตการแต่งตัวสุดแซ่บให้ได้เห็นกันอยู่เสมออวดหุ่นเพรียวเอวบางร่างน้อยกับชุดว่ายน้ำริมทะเลและชุดแฟชั่นต่างๆ ที่ทำเอาหลายๆคนว้าวกันหนักมากกับความเอวบางของเธอนั้น อีกหนึ่งเจ้าแม่แฟชั่นกับการนำสร้อยคอมาคาดเอวไว้ทำเอาหลายคนนั้นตะลึงกันหนักมากในช่วงนั้น ว่าเอวเล็กจริงอะไรจริง อันดับที่ 5 กรีนอัษฎาพรหนึ่งในนักแสดงผู้เคยตกเป็นกระแสดราม่าร้อนว่าผอมเกินไปหรือไม่สำหรับสาวกรีนที่เธอนั้นเป็นคนตัวเล็กอยู่แล้ว แต่เห็นแบบนี้เธอก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอ จนมีกล้ามหน้าท้องมาให้ได้เห็น อีกทั้งเจ้าตัวก็ได้ยืนยันชัดเจนอีกด้วยว่าไม่ได้ผอมแค่ดูแลตัวเองบวกกับมุมกล้องเวลาถ่ายรูปเลยทำให้ดูผอมไปกว่าเดิมเพียงเท่านั้นเอง อันดับที่ 4 แพตตี้อังสุมาลิน นักแสดงสาวผู้ครองหัวใจหนุ่มๆเอาไว้มากมาย จนทำเอาหลายๆคนถึงกับบอกเลยว่าเธอควรกินเยอะๆบ้าง แต่แพตตี้เองก็ยืนยันว่ากินเยอะแล้วไม่ได้เลือกกิน กินเก่งมากอีกด้วย แต่กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนสักที น้ำหนักไม่เคยขึ้น จนสาวๆหลายคนบอกเลยว่าอิจฉาระบบเผาผลาญของสาวแพตตี้เป็นอย่างมาก อีกทั้งเธอก็มีการออกกำลังกายเพื่อให้กล้ามเนื้อกระชับอีกด้วย เป็นสาวตัวเล็กที่สุขภาพดีของจริง อันดับที่ 3 แพทณปภา นักแสดงสาวพิธีกรสาวที่แม้จะเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้ว แต่ก็ไม่วายความผอมเอวบางร่างน้อย จนหลายคนเกิดความสงสัยกันหนักเลยว่าหลังคลอดน้องเรซซิ่งมาแล้วทำไมน้ำหนักลดได้เร็วขนาดนี้ แถมยังดูสุขภาพดีอีกด้วยซ้ำ ซึ่งสาวแพทนั้นก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ชื่นชอบการออกกำลังกายเป็นอย่างมากทำให้เธอนั้นมีน้ำหนักและหุ่นที่ลงตัว แถมช่วงนี้มักจะได้เห็นซิกแพคของคุณแม่บ่อยๆอีกด้วย เผยให้เห็นถึงความตัวเล็กและสุขภาพดี เป็นอีกหนึ่งคุณแม่ที่น่าชื่นชมมากเลยจริงๆอันดับที่ 2 กิฟซี่วนิดา เอว 22 นิ้วที่ทำเอาหน้าตะลึงมากเลยทีเดียวสำหรับนักร้องนักแสดงสาวสุดแซ่บอย่างสาวกิฟซี่ ที่เธอเคยออกมาเผยเคล็ดลับจากน้ำหนัก 46 กิโลกรัมลงมาเหลือ 36 กิโลกรัม จนแฟนๆทักว่าคลั่งผอมเกินไปหรือไม่ แต่เธอนั้นก็ปฏิเสธว่าไม่ได้คลั่งผอมแต่อย่างใด เพราะการที่น้ำหนักลงและครองหุ่นสวยได้แบบนี้ เกิดจากการที่เธอควบคุมอาหารงดกินมื้อดึกไม่กินของหวานทำให้น้ำหนักลดลงได้เป็นอย่างดี จนกลายเป็นสาวเอวบางแค่ 22 นิ้วแบบนี้นั่นเอง อันดับที่ 1 ใหม่ดาวิกา ปิดท้ายกันด้วยนางเอกสาวที่ผอมจริงอะไรจริง เอวบางยิ่งกว่ากระดาษ A4 ซะอีกสำหรับสาวใหม่ดาวิกาโฮเน่ที่ช่วงนี้ขยันออกกำลังกายดูแลตัวเองเป็นพิเศษ มักจะมาอัพรูปเผยให้เห็นถึงสัดส่วนสุดเป๊ะให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่เสมอ จนช่วงนี้หลายๆคนเริ่มทักแล้วว่าผอมเกินไปหรือเปล่า รู้สึกเป็นห่วงสาวใหม่กันหนักมาก บางรายก็บอกว่าเธอดูผอมจนเกินไป แต่เธอนั้นก็ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้คลั่งผอม แค่บางทีการถ่ายรูปมันเห็นสัดส่วนที่ชัดเจนทำให้ดูผอมเกินไปเพียงเท่านั้น แต่เห็นแบบนี้เธอก็แอบมีซิกแพคบางๆมาให้ได้เห็น เรียกได้ว่าหลายๆคนถึงกับบอกเลยว่ามีสาวใหม่เป็นไอดอลในการลดน้ำหนักอย่างแท้จริง